Silent Hill Townfall อาจจะเป็นเกมที่จะปล่อยให้เล่นในเดือนมีนาคมปี 2026 หลังจากการปล่อยเกมขายในช่วงเวลาหลังจากการปล่อยเกมขายของ Silent Hill 2 Remake และ Silent Hill f ที่ทำยอดขายที่สูงการปล่อยเกมขายของ Silent Hill 1 Remake ก็ยังอยู่ในระหว่างพัฒนา ซึ่งเป็นเกมที่มีความสนุกสนานและความรู้สึกที่ดีเยี่ยมทำให้ผู้เล่นรู้สึกตื่นเต้นอย่างมากทั้งในการเล่นเกมและการสังเกตการข่าวเกี่ยวกับเกมนี้อย่างต่อเนื่อง ร้านค้าปลีก Liverpool Mexico ได้ลงข้อมูลเกี่ยวกับ Silent Hill Townfall ที่จะปล่อยให้เล่นในวันที่ 26 มีนาคม ปี 2026 แต่การปล่อยเกมขายของ Silent Hill Townfall ยังไม่ได้มีข้อมูลเพิ่มเติมมากนักทำให้ผู้เล่นรู้สึกตื่นเต้นอย่างมาก อีกทั้งการปล่อยเกมขายของ Silent Hill Townfall ยังไม่ได้มีข้อมูลเพิ่มเติมมากนักทำให้ผู้เล่นรู้สึกตื่นเต้นอย่างมาก อีกทั้งการปล่อยเกมขายของ Silent Hill Townfall ยังไม่ได้มีข้อมูลเพิ่มเติมมากนักทำให้ผู้เล่นรู้สึกตื่นเต้นอย่างมาก อีกทั้งการปล่อยเกมขายของ Silent Hill Townfall ยังไม่ได้มีข้อมูลเพิ่มเติมมากนักทำให้ผู้เล่นรู้สึกตื่นเต้นอย่างมาก ในเวลาเดียวกัน Xbox กำลังจะจัดงาน Partner Preview ในวันที่ 20 พฤศจิกายน ซึ่งมีข่าวลือว่า Silent Hill 2 Remake อาจถูกประกาศลง Xbox Series X/S และอาจเปิดตัวในวันถัดไปด้วย ดังนั้นจึงไม่ใช่เรื่องไกลเกินจริงหาก Konami และ Annapurna Interactive จะปล่อยตัวอย่างใหม่ของ Townfall ที่งานนี้หรือแม้แต่ปล่อยในงาน The Game Awards เพราะถึงเวลาแล้วที่เกมต้องมีข้อมูลเพิ่มเติมและนั่นเอง